สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังนะถึง วงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อวงรอบวัฏจักรเงินฝืดนะสภาวะเงินเฟ้อสภาวะเงินฝืด และเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับใครที่ยังไม่รับชมนะแนะนำให้รับชมก่อน เพื่อได้ปรับพื้นฐานนะมุมมองนะให้ใกล้เคียงกันก่อนนะถึงสภาวะที่ผมจะพูดต่อไปนะเกี่ยวกับเรื่องของทองคำทำไม QE 1 และ 2 นะจึงเป็นบวกต่อราคาทองคำนะ QE 1 2 ก็คือ ที่เรียกว่านโยบายผ่อนคลายทางการเงินบางทีเราก็เรียกว่า stimulus นั่นแหละครับนะ เป็นนโยบายทางการเงินนะที่เข้าไปอุ้มนะบรรดาธนาคารและสถาบันการเงินนะในยุคสมัยที่เกิด Great Recession 2008 แล้วก็ QE 1 และ QE 2 นะครับมันเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในปี 2009 ถึง 2012 นะครับ แต่ว่า QE 3 นะ QE 3 นโยบายผ่อนคลายทางการเงินรอบที่ 3 เนี่ยกลับไม่เป็นบวกนะต่อราคาทองคำในช่วงปี 2013 ถึง 2015 นะครับ ซึ่งมุมมองนะของกูรูนะผู้เชี่ยวชาญนะที่ชื่อว่าคุณฮาริเดนเนี่ย เขาให้เหตุผลเอาไว้นะครับในขั้นเองเนี่ยนะผมก็มองจากเหตุผลนะที่ผมวิเคราะห์จากนะวงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อวงรอบจากเงินฝืด นะหรือว่าสภาวะเงินเฟ้อสภาวะเงินฝืดนะที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันสามารถมองได้จากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกำลังขึ้นหรืออัตราดอกเบี้ยกำลังลง นะโดยช่วงที่อัตราดอกเบี้ยกำลังขึ้นเนี่ยเราจะบอกว่ามันอยู่ในสภาวะเงินเฟ้อ นะครับ นะอัตราดอกเบี้ยที่กำลังลงเนี่ยมันอยู่ในสภาวะของเงินฝืดนะครับ โดยที่คุณแฮร์รี่เดนมองว่านะ ทำไม QE 1 และ 2 จึงเป็นบวกต่อทองคำในช่วงปี 2009 ถึง 2012 หลังเกิดวิกฤต Great Recession นะครับที่ราคาทองคำแรกๆในปี 2008 ถึง 2009 เนี่ยมันร่วงต่ำลงนิดหน่อย นะก่อนที่มันจะทะยานสูงขึ้นนะครับในปี 2009 เป็นต้นมา 2010 2011 นะครับแล้วก็มีไซด์เวย์ในช่วงประมาณ 2012 ผลมาจาก QE นะครับหรือ Stimulus นี่แหละครับในรอบที่ 1 และ 2 โดยคุณไฮเดนมองว่าในช่วงภาวะเช่นนั้นเนี่ยนะนักลงทุน ก็เห็นว่านโยบายพิมพ์เงินนะของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะนำไปสู่สภาวะเงินเฟ้อ ก็คือมีเงินนะที่พิมพ์ขึ้นมานะจากการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินขึ้นมาจำนวนมากเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนจึงนะเข้าไปซื้อทองคำ จึงทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันสูงขึ้น นึกภาพนะครับนี่คือมุมมองนะของคุณแฮร์รี่เดนนั่นคือ ในช่วงที่มีการใส่ QE 1 และ 2 ก็คือการพิมพ์เงินเติมเข้ามาในระบบเนี่ยนักลงทุนมองว่าเฮ้ยมันจะเกิดสภาวะเงินเฟ้อในอนาคตแน่เลย เพราะฉะนั้นนักลงทุนเหล่านี้จึงไปซื้อทองคำนะเพราะทองคำเนี่ยมันเป็นตัว protect เป็นตัว hedge นะเป็นตัวปกป้องนะครับสภาวะเงินเฟ้อที่ดี อันนี้มุมมองคุณแฮร์รี่เดนนะครับนักลงทุนจึงไปซื้อทองคำทำให้ราคาทองคำขึ้น นะ QE 1 และ 2 เป็นปัจจัยบวกทำให้ราคาทองคำขึ้นในช่วงปี 2009 ถึง 2012 นะครับแต่ว่า ในช่วง QE 3 เนี่ย นะครับมันไม่เป็นบวกต่อทองคำนะ ถ้าดูจากรูปกราฟเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับในช่วงนะปีนะครับ2009นะถึง 2012 ถ้าในรูปกราฟนี้ก็คือวงกลมสีเขียวทางซ้ายนะ ช่วงประมาณ 2009 ถึง 2012 ช่วงนั้นเกิดสภาวะเงินฝืดนะครับ นะแต่ว่ามุมมองของคุณแฮร์รี่เดนคือนักลงทุนคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดเงินเฟ้อแต่ในช่วงที่เขาเข้าไปซื้อทองคำ เนี่ยในช่วงปี 2009-2012 เนี่ยตอนนั้นอยู่ในสภาวะเงินฝืดนะครับเพราะทิศทางของ ดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางลดต่ำลงเรื่อยๆ นะเพราะช่วงนั้นนี้เกิดวิกฤตแล้วมันเกิดสภาพคล่องนะหายไปนะต้องสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้ามาช่วงนั้นคือเกิดสภาวะเงินฝืด แต่เงินที่พิมพ์เข้ามา QE 1 QE 2 เนี่ยทำให้ราคาทองคำขึ้นเนื่องมาจากว่านักลงทุนมองว่า ในอนาคตจะเกิดเงินเฟ้อ แต่พอมาถึงปี 2013 ถึง 2015 นะครับในช่วงวงกลมแดงๆเนี่ย นะช่วงนั้นก็คือมี QE 3 เข้ามายังพิมพ์เงินเข้ามาอยู่นะครับแต่อยู่ในสภาวะเงินฝืด แต่ปรากฏว่าราคาทองคำไม่ขึ้นนะครับ นะมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนให้เหตุผลไว้ว่า ก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะนักลงทุนมองว่าไม่เกิดละเงินเฟ้อเห็นไหมพิมพ์เงินเข้ามาตั้ง 2-3 ปีตั้งแต่ปี 2009 10 11 12 ไม่เกิดแล้วเงินเฟ้อ นักลงทุนถึงโยกย้ายเงินลงทุนนะจากทองคำหรือพวกนี้ทิ้งทองคำนั่นเองนะครับ ไปเข้าสู่ตลาดทุนตลาดหุ้นเพราะฉะนั้น QE 3 จึงไม่เป็นบวกต่อทองคำในช่วงปี 2013 ถึง 2015 นะครับ คราวนี้ถ้าเราดูเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐเนี่ยในช่วงทศวรรษที่แล้วนะครับตั้งแต่ 2009 นะถึง 2020 นะ 2000 ประมาณนี้ครับเป็นต้นมาเราจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำนะอยู่ที่ประมาณ 1-2% นะครับน้อยครั้งที่จะโผล่แวบๆขึ้นมาที่ 3% ก็คือโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1% กว่าๆนั่นเองในทศวรรษที่ผ่านมาของสหรัฐนะครับในช่วงตั้งแต่ 2010 ถึง 2020 เนี่ยนะครับ นะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับพิมพ์เงินเข้ามามากมายแล้วมันไม่เกิดสภาวะเงินเฟ้อ ก็ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเงินเนี่ยนะครับมันไปเข้าสู่สินทรัพย์ทางการเงินนะซึ่งกูรูผู้เชี่ยวชาญก็บอกเช่นเดียวกันก็คือเงินต่างๆเหล่านี้ มันเข้าไปสู่ในสินทรัพย์ทางการเงินนะครับ นะที่เราเห็นว่าทำไมราคาทองคำนะได้รับอิทธิพล QE1 และ QE2 นะอย่างในวงกลมนี้ก็เหมือนกันนะครับในวงกลมนี้จะมองเห็นเลยว่า นะในช่วงของ ปี 2001 นะถึง 2007 เนี่ยอันนั้นคือช่วงสภาวะที่เกิดเงินเฟ้อ ปกติ นะครับวงกลมเขียวๆนะราคาทองคำจะขึ้นนะเป็นบวก ต่อทองคำ นะแล้วก็ช่วงเกิดวิกฤตในปี 2009 ถึง 2012 ในวงกลมสีฟ้าเนี่ย ช่วงนั้นเกิดสภาวะ เงินฝืดนะครับ ช่วงนั้นเกิดภาวะเงินฝืดดอกเบี้ยเป็นศูนย์ละ แต่ได้รับอิทธิพลจาก QE1 QE2 ที่เล่าให้ฟังแล้วมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนก็คือว่า นักลงทุนมองว่าในอนาคตจะเกิดเงินเฟ้อก็เลยเข้าไปซื้อทองคำ ราคาทองคำจึงขึ้นนะครับในวงกลมสีฟ้า หลังจากนั้นปี 2013 ถึง 2015 นะมุมมองคุณแฮร์รี่เดนนะครับมองว่านักลงทุนมองเลยว่าไม่เกิดเงินเฟ้อละ นะในภาวะเงินฝืดต่อไปนักลงทุนจึงนะครับไม่ลงทุนในทองคำนะโยกเงินไปที่อื่นราคาทองคำก็ตกในวงกลมสีดำนะครับ นะต่อมาในวงกลมสีเหลืองนะคือหลังปี 2015 นะธนาคารกลางสหรัฐนะครับเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะจาก 0.5 0.75 1 1.25 1.5 2 มาถึง 2.25% เราเห็นทองคำละขยับขึ้นนะครับในสภาวะของเงินเฟ้อต่ำๆนะครับแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งในวิกฤตนะครับโควิด -19 ในวงกลมแดงนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงนั้นเกิดวิกฤตเงินฝืดเหมือนกันเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์นะครับอย่างฉับพลัน ในช่วงปลาย นะครับ กุมภาพันธ์เข้ารอยต่อมีนาคมปี 2020 นะครับตอนนั้นเกิดสภาวะเงินฝืดนะครับแต่อัด Unlimited QE เข้ามานะ เราจึงมองเห็นนะราคาทองคำขยับสูงขึ้นในสภาวะเงินฝืด แต่เราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับนะว่าในช่วงที่มี Unlimited QE เนี่ย นะครับมันมีผลทำให้ราคาทองคำขึ้นแต่ทำไม Stimulus Package 900,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่มีผล นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราถึงต้องทำความเข้าใจถึงสภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในทิศทางขึ้นลง เพื่อวิเคราะห์นะครับถึงพฤติกรรมนักลงทุน นะทางด้านทองคำและตลาดทุนตลาดหุ้น เพื่อจะได้คาดการณ์นะว่าถ้าเกิด Big Crash ในปี 2021 เนี่ย ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไร นะจะเป็นไปในทิศทางบวกหรือลบ หรือต่ำถึง 1,000 ดอลลาร์ต่อออนนะตามที่คุณแฮร์รี่เดนวิเคราะห์ซึ่งในส่วนตัวนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราควรจะสนใจสักนิดหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักลงทุนหลายท่านนะคงไม่คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะต่ำถึง 1,000 ดอลลาร์ต่อออน หลายท่านก็ อาจจะเกิดความไม่แน่ใจนะทำให้ผมต้องขุดลึกนะครับเจาะลึกลงไปเพื่อดูความสัมพันธ์ ในสภาวะวงรอบ ขณะนี้นะครับเรียกวงรอบเงินฝืดนะซึ่งจะ มีเวลา 40 ปีแล้วอาจจะสิ้นสุดลงนะภายในปี 2022 และดูสภาวะของเงินเฟ้อเงินฝืด นะทิศทางตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างไรนะซึ่งผมได้อธิบายไปหลายคลิปนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาทำความเข้าใจเพื่อจะคาดการณ์ถ้ามันเกิด Big Crash ขึ้นในปี 2021 นี้ ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรในสภาวะเงินฝืดนะครับ ไม่ใช่สภาวะเงินเฟ้อนะครับสภาวะเงินฝืด เอาล่ะถ้าจะสงสัยทำไมพิมพ์เงินเข้ามามากมายทำไมเกิดสภาวะเงินฝืด ซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว มันเกิดมาจากนะครับเงินที่พิมพ์ออกมามากมายก็จริงแต่มันไม่ได้เข้าสู่ระบบ เศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับมันเข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินนะ เข้าไปในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐตลาดการเงินสหรัฐนะครับ มันเหมือนเขื่อนกั้นน้ำแหละครับที่มีปริมาณน้ำสูงด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งนี้มันแห้งนะแต่ว่ามีการพิมพ์เงินเข้าไป โดยการที่เขาควบคุมนะครับประตูน้ำความเร็วนะของน้ำได้นั่นเองนะครับ นะก็ขอให้ฟังนะครับพินิจพิจารณานะทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ผมมองเห็นอะไรมองข้อมูลจากบริษัทอะไรเพื่อจะคาดการณ์ในอนาคต นะครับใน Big Crash นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี